เกิดเปอะเปอะโกะภูพาน เมืองตวงหานสกลนคร เกิดเปอะเปอะโกะภูพาน เมืองตวงหานสกลนคร ภูผาน้อย ก้อนรุงอินนาเลา เผาไอ้กบไอ้เผา แต่ดูนอะไรอารอก เกิดเปรอะเปรอะโกะภูพาน ตวงหานสกลนคร เกิดเปรอะเปรอะโกะภูพาน เมืองตวงหานสกลนคร
ในจังหวัดสกลนครเรานะครับ พี่น้องชนเผ่าไทยบรูประมาณสักฮอดว่า 2,000 คน ฮะ ต้องอาจารย์อุทิศเฉลย และสุดท้ายผมก็ศึกษาอยู่ครับ ศึกษาตรงไหนที่ผมยังเรียนรู้ ผมเคยมีแนวความคิดว่าจะทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องแปดชนเผ่า แต่มันกว้างเกินไปนะครับ ต้องใช้ ครับ บุคคลด้านหน้าตรงกลางนี้ก็คือท่านอาจารย์อุทิศนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนามสกุลม่วงมณีหรือเปล่านะครับ ท่านจบการศึกษาปริญญาโทนะครับ สาขาอะไรครับ ท่านรู้ไหมครับ การศึกษาเกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมเกี่ยวกับไทยบรูนะครับ โดยมีท่าน ผมเข้าไปดูวิทยานิพนธ์ท่านอยู่ สุดยอดครับ เป็นคนสกลนครนะครับ ท่านได้ทำไว้เพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับ ยังคงอยู่นะครับ จะเป็นประเพณีเกี่ยวกับการเสียชีวิต ตลอดจนประเพณีอย่างอื่นนะครับ ที่ถ้าภาษาบ้านเฮาเว้าแบบย่อเมืองสกลเนาะ ไทเฮาตาย เขาบ่ได้ม่วน ได้ซื่นคือเขานะ เขาในตายจะมีการคบงันเหมือนกับตามประเพณีทางภาคเหนือนะครับ ประเพณีทางภาคเหนือนะครับ คือเอาศพไปไว้ในกลางหมู่บ้าน แล้วก็ทำพิธีคารวะผู้ตายนะครับ อันนี้คือประเพณีทางภาคเหนือนะครับ ทางไทยแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ว่าของอาจารย์นั้นจะเอาไว้ที่บ้านนะครับผม แต่จะมีประเพณีและขั้นตอนหลายๆ อย่างอยู่ครับ ที่ผมดูแล้วก็ศึกษา แต่ยังพูดไม่เต็มครับ แต่ท่านจะเห็นว่าจะมีบ้องไม้ไผ่ใช่ไหมครับ บ้องไม้ไผ่ บ่ได้แม่นโซ่ทั่งบั้งกุสุมาลย์นะครับ บ่แม่นนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์อุฤทธิ์เพิ่นเฉลยในบาทสุดท้ายให้พี่น้องว่าอันนี้หมายถึงอะไรนะครับ มันเป็นสิ่งที่ถ้าท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ ที่อยู่ทาง YouTube Channel ของทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดสกลนครนะครับ เราจะมีการไลฟ์สดหลังจากที่เราตัดต่อแล้ว ให้ดูว่าอันนี้คือเป็นประเพณีของพี่น้องชนเผ่าบลูนะครับ จากไสครับ เห็นว่าภาษาผู้ไทยว่าคือ ถ้าว่าภาษาย้อบอกว่าไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ แถวทางนี้แหละ พันนา บ่แม่นพันนาไหม พันนา พันนาห้วยเนาะ นะครับ ถ้ารูปนี้ไม่ได้ไม่สวย น้องก้อยรับผิดชอบ <laughs> ครับ นี่แหละครับ ครั้งต่อไปถ้าจะมีการแสดงอย่างนี้ ผมจะขออนุญาตสคริปต์จากท่านอาจารย์อุฤทธิ์ เพื่อที่จะเป็นพิธีกรร่วมพากย์และก็รับค่าตัวกับเพิ่นน่ะนะ <laughs> ดูนี่ครับ คนอายุ 60 ปี เบิ่งได้หุ่นนะ ผม 63 พุงลง <laughs> หวังว่าบรรยากาศพรุ่งนี้นะครับ คงจะไม่มีฝนฟ้านะครับ เผื่อว่าพี่น้องที่จะมาชมนะครับ งานพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับ ด้านอาหารแล้วก็ด้านอาภรณ์นะครับ ของพี่น้องแปดชนเผ่ารากเหง้าเดียวกันของจังหวัดสกลนครของพวกเราในวันพรุ่งนี้นะครับ พร้อมกับ งานนะครับ สี่ขุนบนอีสาน ตำนานเก่า ตำนานเสรีไทยของพวกเรานะครับ พรุ่งนี้นั้นนะครับ ถ้าท่านได้ยินอยู่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นยังไงก็ขออนุญาตนะครับ ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ พรุ่งนี้ได้รับเกียรติจากหลายๆ ภาคส่วนนะครับ จะมาร่วมนะครับ เปิดงานนะครับ แล้วก็มีการแสดงของพี่น้องชนเผ่ากะเลิงนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ในช่วงพิธีเปิดนะครับ อีกสองชนเผ่านะครับ แล้วก็อีกสองชนเผ่าสุดท้ายในวันที่ 17 นะครับ